ไมเกรนกับต่อมทอนซิลมันมีอาการยังไงฮะ
เริ่มแรกคือจะเริ่มมีไข้ก่อนปวดศีรษะก่อน
ปวดศีรษะมีไข้
ใช่ใช่แล้วก็เริ่มมาต่อมาก็จะเป็นเอ่อเจ็บคอ
เจ็บคอ
ใช่ค่ะ
อือฮะ
เอ่อพอเจ็บคอปุ๊บเนี่ยพอตอนเช้าตอนช่วงเช้าหรือกลางวันเนี่ย เจ็บคอผ่านไปกลางคืนยังไม่ถึงประมาณทุ่มสองทุ่มอาการจะเริ่มออกแล้วคือจะเป็นไข้สูง
อืม มัดบิม
ใช่ค่ะบีมสีเขียว
สีเขียว เช้าสองเย็นสองช่วงแรกเห็นผลเลย
ใช่ ใช่ค่ะประมาณสองสามสัปดาห์ก็เห็นเริ่มเห็นผลเลย
กับทอนซิลไปเกี่ยวข้องไหม
เกี่ยวค่ะเพราะว่าอาการแบบ ทอนซิลไม่เหมือนเหมือนกับว่าไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะปกติจะจะขึ้นประมาณ
อืม
เดือนสองเดือนเนี่ยเป็นแหละ
ครับ
แต่พอพอหลังจากบิมมาเนี่ยก็คือลดลง
อือฮึ
แล้วทีนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเป็นไข้หนักก็เลยไปหาหมอ
ครับ
หมอเขา ตอนแรกเช็คดูเอ่อเนื้อไอเขาเรียกทอนตอนทอนซิลนะคะ
อืม
เช็คดูว่าสมควรผ่าในช่วงแรกในในตอนแรกสมควรแบบที่จะให้ผ่า
ครับ
แล้วทีนี้พอมาสักประมาณช่วงปลายช่วงเดือนธันวาประมาณกลางเดือนธันวาไปหาอีกทีหนึ่งหมอบอกว่าไอ้ที่บวมอาการบวมอักเสบของทอนซิลเนี่ยลดลง
อืม
แต่ก็ยังยืนยันว่าจะให้ผ่าอยู่
อ๋อคุณหมอยืนยันว่าจะให้ผ่า
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงก็ต้องตามที่คุณหมอสันนิษฐานวินิจฉัยอะว่างั้น
ค่ะ แล้ว บวกกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ท่านสนับสนุนใช่
คุณแม่ก็บอกให้ผ่าซะ เสียดายไหมฮะ
ก็ตอนแรกก็ไม่อยากจะตัดอะค่ะแต่
อืม
ขัดคุณแม่ไม่ได้
อ๋อในเมื่อคุณแม่ให้มาคุณแม่ขอเอาออกก็ต้องยอมเอาออกนะฮะโอเคทุกวันนี้แข็งแรงดีแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ เออมีช่วงหลังผ่าตัดประมาณสองอาทิตย์
ครับ
ค่ะก็เริ่มมีอาการภูมิแพ้คืออันนี้เป็น ปกติของคนที่ผ่า
เออเอออ๋อก็ทราบอยู่แล้วว่าคุณหมอบอกมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วทีนี้
แล้ว บิมช่วยได้ไหมฮะ
ช่วยได้ค่ะก็ตอนแรกก็คือพอทานอาหารเม็ดได้อาหารที่เป็นแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเนื้อพวกเนื้ออะไรพวกนี้ได้
ออกแข็งได้อ่า
ใช่ของแข็งก็คือเริ่มทานบิมอีกรอบหนึ่งแต่ว่าทานเริ่มจากเนื่องจากหยุดไปประมาณสองสามสัปดาห์เนี่ยก็เลยเริ่มทานตั้งแต่เม็ดหนึ่งก่อนก็คือเช้าเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
อ่าฮะ ครับ อืม
ก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่าก็คือมันยังไม่พอใจก็เลยเป็นสองเย็นสอง
อืมอืมแล้วก็ช่วยด้วยในเรื่องของภูมิแพ้ด้วย
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ไมเกรนก็ไม่มาเยี่ยมแล้ว
ไม่มาเยี่ยมแล้วค่ะ
โอ้ดีมากขอบคุณมากคร
คั่ะขอบคุณค่ะ
บ
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว th สอง มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม th หนึ่ง และ T regulator โดยเพิ่มถึง สอง เท่าในเวลาเพียง สิบห้า วัน หากใช้วันละ สี่ แคปซูล ทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ th สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ th สอง กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ